สวัสดีจ้า สบายดี FC ทุกคน ตื่นเช้ามาก็น้ำบ่อาบ มุดยูดคือเก่า บ่เป็นหยังกะโตข้อย เจ้าบ่ได้มาดมเด้อ ไปซ่างมัน มุดยูด ด่าก็เป็น ด่าหลาย คึดสะตอนอยากได้เขาจนโตสั่นแน่เด้อ อยากได้เขาหั้นนะ เว้าหวานเว้าอะหยัง บัดนี้บ่อยากได้เขาเลยด่าเอา ด่าเอาจ้า บ่อยากได้ แล้วเลยด่า มีปัญหาบ่ มันอยู่บ่ได้ มันก็ไปเองมันดอก บ่ถ้าให้เจ้าบอกดอกเด้อ เรื่องผัวข่อยหั่นกับข่อยหั่นนะ ข่อยก็เว้าแนวนี้อะ ข่อยเว้าตามแบบนี้เด้ ตามนิสัยข่อยแนวนี้เด้ มันเฮ็ดให้ข่อยเว้า ข่อยก็เว้า มันเฮ็ดดีให้ข่อย ข่อยก็ดี แต่ก่อนข่อยเว้าดี เว้าดี เว้าม่วนกับมันนั่นแหละ มันก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังให้ข่อยอยากฮ้ายอะนะ เข้าใจบ่ มันก็เว้าม่วน มันก็ดีนำกัน มันก็บ่ได้ปรับสิ่งที่ข่อยมัก อยู่บ่ได้ก็อาจจะไปเอง หรือว่าอยากอยู่ก็อยู่ ข้อยก็เว้าแบบนี้ นิสัยข้อยแบบนี้ คนเบิ่งรับบ่ได้ก็แล้วแต่ท่าน อันนี้ข้อยซอยอันนี้ให้หมา พี่น้องป้องปาย เอ็นต้ม เอ็นต้มเมื่อวานนี้เด้อ บางคนก็เป็นเดือดเป็นร้อนแฮง ถ้าผัวสิมีกิ๊กก็บ่แปลกดอก ด่าทุกมื้อ เฮ็ดงานเมื่อยมาก็มาด่า แต่ข่อยบ่เมื่อยบ่ เมื่อยแต่มันน่ะบ่ ข่อยสิเว้า ข่อยเว้ามึงๆ กูๆ นี่ กับมันน่ะ ตั้งแต่ข่อยเอามันใหม่ๆ แล้ว มันก็รับได้ มันจึงอยู่เท่าคุมื้อนี้ แต่ให้มันมาเว้ามึงๆ กับกูกับข่อยตั้งแต่แรก อันนี้ข่อยรับบ่ได้ เพราะหยังฮู้บ่ เพราะมันบ่ได้เคยเว้าว่าแบบนี้นำข่อยตั้งแต่ทำอิด ข่อยเว้ามึงๆกูๆกับมันตั้งแต่ตำอิด โทษแต่ข่อยบ่ได้เว้าออกกล้องซื่อๆ เดี๋ยวนี้ข่อยเว้าออกกล้อง เพราะหยัง เพราะนิสัยข่อยแบบนี้ มันก็รับได้ แต่ใดมาข่อยเว้ากับมันแนวนี้ โทษแต่ว่าข่อยบ่ได้เว้าออกกล้องซื่อๆ เดี๋ยวนี้ข่อยก็เอาตัวตนของข่อยแบบนี้ ให้รับรู้ ข้อยเว้ากับมันแนวนี้แต่ใด มึงๆ กูๆ นี่ ตั้งแต่ฮู้จักกันแล้วว่าซั่นซะ มันก็รับได้ คันมันรับบ่ได้มันก็คือสิบ่เอาข่อยดอก เว้าแต่ว่าข่อยอยากได้มันฝ่ายเดียวหลาย เห็นว่าก็ได้ ตอนนั้นมันก็อยากได้ข่อยคือกันนั่นแหละ แต่ต่างคนต่างอยากได้กัน ให้ได้จั่งเอากัน ซ่างว่า อันนี้มาโทษแต่ข่อยผู้เดียว เป็นบ้าไปแล้วติ ข่อยมีแต่ข่อยอยากได้มันผู้เดียว โอ้ เห็นว่าให้ข่อยไปกุมมันบ่ โกโก้ โต มึงนี่หิวคักแท้เนาะ เขาสิตายนะมึงอะแหละ นี่เฮ็ดข้าวให้กินนี่ คนเฮามันรับบ่ได้นะ มันไปแล้ว มันบ่โง่คืนมาเอาดอก เด้อ ท่านผู้ชมเอ๋ย มันก็สิคือกันละว่า มันยังอยู่นำกันได้ อันดีข้อยก็มี อันดีมันก็มี อันชั่วข้อยก็มี อันชั่วมันก็มี เข้าใจ คือคนเม้นคือกัน อันชั่วซุมเจ้าก็มี อันดีซุมเจ้าก็มี แบบนั้นแหละ เพราะฉะนั้นแหละกินข้าวเฮือนไผเฮือนมันเนาะ โอเค ตามนั้น บ่ได้ไปขอข้าวไผกิน เพื่อมา มีประโยชน์ มาอาศัย เข้าใจ เข้าใจ หยุด ยังบ่ทันได้ให้กิน ต้องผสมข้าวก่อน เข้าใจ บ่ได้ บ่ได้ กูหิวไปนำ มันสิไหม กินตอนนี้บ่ได้ ชีวิตคนเฮาสิมีหยังมากมายนักหนา สิมาคอยแอ๊บคอยอีหยังมากมาย มันก็เมื่อยได้เฮ้ย เออ ยังว่ายังพันให้กิน คิดได้ก็เว้าออกไปโลด มักได้ก็เว้าออกไปโลด บ่พอใจได้ก็เว้าออกไปโลด จึงบ่กดดันตัวเอง คนฮักก็ให้ฮักที่ในตัวตนของเฮา บ่ฮักแล้วก็แล้วแต่ จบ มักแนวใดคิดแนวใดก็เว้าโลด คิดใส่ตอนอยากได้เขาใหม่ๆเด้อว่าซั่น เขาก็ไปบอกให้มันนำเด้อ ให้มันคิดตอนมันอยากได้ข่อยใหม่ๆแน่คือกัน เว้าแต่ฝ่ายเดียวมันก็บ่ถูกต้อง เข้าใจ เว้าคือว่าข่อยสลิกสแหละใส่มันผู้เดียวนี่ โอ้ย เป็นบ้าปัญญาอ่อน ตบมือข้างเดียวมันสิดังบ่ล่ะ บ้าติ ความคิดบ้าๆ คิดปัญญาอ่อนติแบบนั้น มันแม่นใส่อัน บ่ได้ใส่คุณไสยใส่ได้ สิได้บังคับผู้ชายผู้หนึ่งมานอนนำ โอ้ บ้า มันบ่มักข่อย มันบ่ฮักข่อยก็สิเอามันได้ สร้างว่า คนเฮามันอยู่นำกันดน มันก็เป็นอันนี้แหละ มันก็เลย มัน เพราะแต่มันบ่ได้ออกกล้องคือกันนั่นแหละ มันคือกันนั่นแหละ ว่าอยากด่าข่อยมันก็ด่า มันหักเวลาข่อยถ่ายคลิปมันก็เงียบ มันฉลาด เข้าใจ แบบมันด่าเลย บัดเจ้าได้ยินมันด่าสิรู้สึก <laughs> มันด่าข่อยแฮงจุกเข้าไปในอก มันด่าข่อยแฮงในข่อยอันเว้าบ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 มื้อนี้ เจ้าก็ฮู้ติ ผู้ชายด่าแม่หญิง มันแฮงจุก ข่อยสิบอกเจ้าเด้อ มันด่าคือซุมเจ้าด่าข่อยอะไรแบบนั้นแหละ อีกะลีมันก็ด่ามาแล้ว สิบอกซุมเจ้าซะ มีหลายผัวมันก็ด่ามาแล้ว วันนี้คนอยู่นอนอยู่นำข่อยเว้านั่นแหละแฮงเป็นตาจุก ข่อยสิบอกซุมเจ้าซะ อันซุมเจ้าเว้านั้นข่อยบ่ได้สะเหม็นจักเม็ด ซั่นข่อยอยากด่ามันยามใดข่อยก็ด่าเลยเนาะ นั่นแหละ มันชินเลยเด้ มันอยู่นำกันดนเลย อยากเว้าอะไรก็เว้า เว้าอะไรก็มันบ่เครียดเลยเด้ซะ คนเฮามันมีความเครียดความขม มันอยู่บนอยู่บ่ได้ดอก คิดง่ายๆ ส่ำนั้นแหละไป เรื่องด่าผัว โทษแต่ข่อยก็บ่ได้ เห็นว่าก็ข่อยสลิกสเลบใส่มันผู้เดียว อันซุมเจ้าเว้าหั้นนะ ข่อยบ่ได้ ข่อยเอะใจตัวนี้ซื่อๆ ว่าคึดใส่ตอนอยากได้เขาแน่เด้อ จนโตสั่นว่าซั่นเด้ เว้าจน คำสิเว้าจนหน่อสั่นพุ้นละ ซุมเจ้าอยากเว้าใส่ข่อยน่ะปานนั้นพุ้นละ เว้าคือข่อยอยากได้มันผู้เดียวหั้นนะ ข่อยถามคำนี้ซื่อๆ ดอก มันละบ่อยากได้ข่อยบ่ ถ้ามันบ่อยากได้ข่อยคือสิมีพิธีมัดแขนขึ้น มันก็คือสิบ่มีดอก คันข่อยอยากได้มันผู้เดียวนะ เข้าใจแล้ว ซุมเจ้าก็คิดเองอยู่เด้เนาะ ว่ามันบ่แม่น คิดได้อยู่เด้ ก็ฮู้อยู่ติ บ่แม่นเงินข่อย เฮ็ดงานตกแต่ง เออ FC ผู้เฮ็ดให้ เอาซะ แต่งซะ เฮ็ดซะ มันแล้วซะ โอเค แล้วสิคบไปจั่งซั้นซื่อๆ แหละ เบื่อแล้วก็ปะกัน บ่คิดข่อยดอก มันจะบ่ยุ่งยากฮอดพ่อบ้าน ฮอดเฒ่าแก่ในโฮม บ่ยากไทบ้านไทเมือง FC เสนอให้ก็สนองละ เฮาบ่ได้ไปขอร้องวอนไผ โทษข้อยก็บ่ได้เด้อ สิบอกซะ อ่ะ แซ่บแล้วบัดนี้ กินข้าว เมียว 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 มากินข้าว สู้กินข้าว อันบ่อนนอน อันนี้เป็นบ่อนนอนแมวกับของโกโก้เลยเด้อ บ่อนนอนสู้อันนี้ กิน เอาลงมากินได้ไหม แง้วๆ อยู่เทิงบ่ โอ้ย อยากให้เขาบายอยู่เทิงอีก เอากิน กิน เอาตัวแดงๆ ไปใส่วะ ตัวนั้นอยากจ่อยเด้อ บ่อยากกินน้ำหมูน้ำปูเด้อ อันเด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  เมียว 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 กิน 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 เอา อันซามจำเลย ไปแหละ เอาอะไรมันสิสั่งตื่ม